Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. Twerking like Miley.
ใจมันยังคงสู้จนสุดท้าย แม้ว่าไม่มีวันที่จะชนะความตายในฉากสุดท้ายบางทีไม่อาจชนะความจริง ไม่อาจชนะทุกสิ่งโว้ แต่ใจมันยังรั้นยังไม่ยอม มองไปยังศัตรูที่ต่อให้ล้อมก็ไม่หลีก ถ้าบทจะแพ้ก็ไม่หลีก และต่อให้ล้มลงอีกครั้งหนึ่งจะดื้อดึงจะสู้อีก
ต่อให้ล้มสักกี่ครั้งกูก็ยังจะยืน รู้ว่าจะแพ้แต่ก็ยังจะฝืน เพียงแค่พยายามต่อไป เราจะชนะได้ถ้าไม่ยอมท้อใจ อาจจะท้อในบางครั้งมันเรื่องธรรมดา ใครจะมองยังไงมันไม่ใช่ปัญหา คำว่าพยายามอาจจะฟังแล้วทรมาน หากว่าเรานั้นยังมีความต้องการก็เพียงแค่ still fight
ท่านผู้มีเกียรติขอเชิญพบกับ CP สมิง
ทุกคนก็ทุกคนก็เป็นเสร็จมันจะมุกก็มันจะหนักไม่เท่าไรกูไม่
เกี่ยง
กูอยู่กับสิ่งกูมันอันธพาลแล้วก็มันยากและบ้านใกล้
เคียงกู
ไม่ได้แก่แล้วก็ไม่ได้เป็นธรรมตาก็ลูกปืนไม่มีทางให้
เบียง
กูสมัยที่กูอยู่เพลงก็ไม่ได้เป็นธรรมดาชีวิตมีไว้ให้เสียงคำที่กูผลิตมันอย่ากูพิจิตอย่าไปคิดที่จะไม่ดิ้นอักษรกูอิสระอย่าไปชนที่สมบัติแล้วมึงก็ทำแผ่นดินแต่กูพิพิธภัณฑ์สวัสดิการเราเป็นเยาวชนและแต่ประเทศเราเป็นเยาวราชแล้วมึงจะเอายังไงล่ะสมัยก็ไม่มีน้อยแล้วเป็นแล้วเป็นเมื่อกี้โยธินพร้อมตายทำไม
สูง182สปีเหมือนทหารเดินป่าทางการอันตรายไม่อยากให้ใครมาเดินฝ่าอาวุธหนักเบาภาระหนักเกินบ่าจากศัตรูเข้าไม่สัตว์มันต้องยับเยินกว่าเสืออยู่ในเมืองไม่ต้องก่อไฟและหาฟืนข้างมีแต่คนทั้งขายยาทั้งขายปืนในชัยภูมิสมิงครูที่ศัตรูทั้งหลายยืนแม่งให้หมดกูดักรอตั้งหลายคืน
ต่อให้ล้มสักกี่ครั้งกูก็ยังจะยืน รู้ว่าจะแพ้แต่ก็ยังจะฝืน เพียงแค่พยายามต่อไป เราจะชนะได้ถ้าไม่ยอมท้อใจ อาจจะท้อในบางครั้งมันเรื่องธรรมดา ใครจะมองยังไงมันไม่ใช่ปัญหา คำว่าพยายามอาจจะฟังแล้วทรมาน หากว่าเรานั้นยังมีความต้องการก็เพียงแค่ still fight
ท่านผู้มีเกียรติท่านจะได้พบกับเมโลดี้ Easy Boy กับยาเส้นบอย
อุปสรรคจะเยอะแค่ไหน แต่พวกกูจะก้าวไป วันที่กูท้อแท้ก็มีแค่เพื่อนที่ให้กำลังใจ ต่อให้ต้องล้มแล้วลุกใครจะเหยียบก็เหยียบไปตราบใดที่กูยังมีลมหายใจ บนเส้นทางที่ฝ่าด้วยขวากหนามในวงการที่มีแต่การเกลียดชังริษยาและเหยียดหยามกูไม่ขอเป็นผู้นำแต่กูจะคอยเดินตาม และวันไหนที่มึงพลาดมากูนี่แหละจะเหยียบซ้ำ
พร้อมทั้งยาทั้งปืนพวกกูทำเป็นกิจวัตรในยามสามเล่นมากูก็ต้องเล่นคืนตามวัฏจักรคุกในบางขวาง อย่าถามอย่ามาหยามกูมาเดี่ยวต่อให้มึงมาสามพยายามหาเลือดมาเส้นปืนกูตลอดไปทางศาลเลยสมัครไปพัดแรงข้อลงไปอยู่ดามควันปักใบไปจับปืนมายัดยืนสู้อยู่กลางก้านจากเส้นเลงกลางร่างไปฝึกวินัยเป็นทหาร สร้างเขตแดนทางการไทยปกป้องให้ลูกหลาน
ใจมันยังคงสู้จนสุดท้ายแม้ว่าไม่มีวันที่จะชนะความตายในฉากสุดท้ายบางทีไม่อาจชนะความจริงไม่อาจชนะทุกสิ่ง
ต่อให้ล้มสักกี่ครั้งกูก็ยังจะยืนรู้ว่าจะแพ้แต่ก็ยังจะฝืนเพียงแค่พยายามต่อไป เราจะชนะได้ถ้าไม่ยอมท้อใจ อาจจะท้อในบางครั้งมันเรื่องธรรมดา ใครจะมองยังไงมันไม่ใช่ปัญหา คำว่าพยายามอาจจะฟังแล้วทรมานหากว่าเรานั้นยังมีความต้องการก็เพียงแต่ still fight
ใจมันยังคงสู้จนสุดท้ายแม้ว่าไม่มีวันที่จะชนะความตายในฉากสุดท้ายบางทีไม่อาจชนะความจริงไม่อาจชนะทุกสิ่ง แต่ใจมันยังรักยังไม่ยอมมองไปยังศัตรูที่ต่อให้ล้อมก็ไม่หลีกถ้าบทจะแพ้ก็ไม่หลีกและต่อให้ล้มลงอีกครั้งหนึ่งจะดื้อดึงจะสู้
ต่อให้ล้มสักกี่ครั้งกูก็ยังจะยืนรู้ว่าจะแพ้แต่ก็ยังจะฝืนเพียงแค่พยายามต่อไป เราจะชนะได้ถ้าไม่ยอมท้อใจ อาจจะท้อในบางครั้งมันเรื่องธรรมดา ใครจะมองยังไงมันไม่ใช่ปัญหา คำว่าพยายามอาจจะฟังแล้วทรมานหากว่าเรานั้นยังมีความต้องการก็เพียงแค่ still fight
ไม่นั้นแล้วเป็นนั้นแล้วเป็นนั้นโยธินพร้อมตายทำไม
สูง182 CP เหมือนทหารเดินป่าทางการอันตรายไม่อยากให้ใครมาเดินฝ่าอาวุธหนักเบาภาระหนักเกินบ่าจากศัตรูเข้ามาสัตว์มันต้องยับเยินกว่าเสืออยู่ในเมืองไม่ต้องก่อไฟและหาฟืนรอบข้างมีแต่คนทั้งขายยาทั้งขายปืนในชัยภูมิสมิงครูที่ศัตรูทั้งหลายยืนแม่งให้หมดกูดักรอตั้งหลายคืน
ต่อให้ล้มสักกี่ครั้งกูก็ยังจะยืนรู้ว่าจะแพ้แต่ก็ยังจะฝืนเพียงแค่พยายามต่อไป เราจะชนะได้ถ้าไม่ยอมท้อใจ อาจจะท้อในบางครั้งมันเรื่องธรรมดา ใครจะมองยังไงมันไม่ใช่ปัญหา คำว่าพยายามอาจจะฟังแล้วทรมานหากว่าเรานั้นยังมีความต้องการก็เพียงแค่ still fight
ท่านผู้มีเกียรติท่านจะได้พบกับ Melody Easy Boy กับยาเส้นบอย
อุปสรรคจะเยอะแค่ไหนแต่พวกกูจะก้าวไปวันที่กูท้อแท้ก็มีแค่เพื่อนที่ให้กำลังใจต่อให้ต้องล้มแล้วลุกใครจะเหยียบก็เหยียบไปตราบใดที่กูยังมีลมหายใจบนเส้นทางที่ฝ่าด้วยขวากหนามในวงการที่มีแต่การเกลียดชังริษยาและเหยียดหยามกูไม่ขอเป็นผู้นำแต่กูจะคอยเดินตามและวันไหนที่มึงพลาดมากูนี่แหละจะเหยียบซ้ำ
พร้อมทั้งยาทั้งปืนพวกกูทำเป็นกิจวัตรในยามสางเล่นมากูก็ต้องเล่นคืนตามวัฏจักรคุกในบางขวางอย่าถามอย่ามาหยามกูมาเดี่ยวต่อให้มึงมาสามพยายามหาเลือดมาเส้นปืนกูตลอดไปทางศาลเลยสมัครไปพัดแรงข้อลงไปอยู่ดามควานผักใบไปจับปืนมายัดยืนสู้อยู่กลางก้านจากเส้นเลงกลางร่างไปฝึกวินัยเป็นทหารห้างรักษาเขตแดนทางชาติไทยปกป้องให้ลูกหลานข้าน
ใจมันยังคงสู้จนสุดท้ายแม้ว่าไม่มีวันที่จะชนะความตายในฉากสุดท้ายบางทีไม่อาจชนะความจริงไม่อาจชนะทุกสิ่ง
ต่อให้ล้มสักกี่ครั้งกูก็ยังจะยืนรู้ว่าจะแพ้แต่ก็ยังจะฝืนเพียงแค่พยายามต่อไป เราจะชนะได้ถ้าไม่ยอมท้อใจ อาจจะท้อในบางครั้งมันเรื่องธรรมดาใครจะมองยังไงมันไม่ใช่ปัญหา คำว่าพยายามอาจจะฟังแล้วทรมานหากว่าเรานั้นยังมีความต้องการก็เพียงแค่ still fight
ใจมันยังคงสู้จนสุดท้ายแม้ว่าไม่มีวันที่จะชนะความตายใน